สวัสดีค่ะ น้องอูนค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพามาเบิ่งคอกวัวกันเนาะค่ะ เลย จะประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศการกินหญ้าของคอกงัวบ้านบ้านเรา ด้านหลังจะเป็นหญ้าแพงโกลาเนาะค่ะ ที่เราปลูกไว้ ส่วนข้างหลังพู้นจะเป็นข้าวโพดสัตว์ค่ะ ปลูกไว้ประมาณยี่สิบกว่าไร่ค่ะ ตัวนี้เป็นข้าวโพดที่เราปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ก็ฝักก็จะประมาณนี้ค่ะ ฝักมันจะสวยสวยเลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ สูงเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้เลย ดูเบิ่งฝักค่ะ สุดท้ายก็ฝากกดไลก์กดติดตามไว้นำเด้อค่ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปลงมาให้ชมเรื่อยเรื่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย